นี่ครับ นี่คือการถอน การรื้อก่อน อืม
เพื่อมาให้ไม้มันแตกนะ
หน้าห้า
ดูเนี่ย
หนาสองนิ้ว
ดูดูเพื่อไม้มันแตกมันต้องค่อยๆงัดเพื่อให้มันออกมาให้มันชำรุดน้อยที่สุดนะ แล้วเราดูอย่างตะปูแบบโบราณนะ
อืม
ดูดูเนี่ยนะไซส์ที่ใหญ่ที่สุดเนี่ย
อืม
แง้มแง้ม
ไประวังเนี่ยต้องเลื่อนลง เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องประสานสัมพันธ์แล้วก็หูจังหวะต่อกันไงนะ วางเนี่ย
นี่คือการรื้อแบบค่อยๆนะครับ
นี่คือค่อยๆทำแต่ก็จะมามีเสียงดังแบบโคมคาม
อ่า ไม้มันหนัก
ครับไม้หนักมากครับไม้หมังหนักครับเอาพอดีมีน้ำเขาก็จะการไปปักไว้ข้างล่างเลยนะเป็นส่วนนี้ ดูดูดูส่วนในในส่วนนั้นดูระแนงเขาจะเป็นระแนงที่หนา
จุ๊บ
เป็นไม้เหลี่ยมเลยนะฮะเป็นเหลี่ยม
นี่คือระแนง
ถ้าเป็นระแนงไม้ระแนง หนา เพราะว่าเขาดูลักษณะกระเบื้องเขาเนี่ยกระเบื้องเขาใหญ่มากเห็นไหม น้ำหนักเยอะ โครงสร้างของหลังคาด้านบนเนี่ยต้องใหญ่มากเพราะว่าน้ำหนักมันเนี่ยเมื่อรวมตัวมาเมื่อ เวลารวมตัวเห็นไซส์เนี่ยใหญ่กว่าปกตินะครับเนาะในสุดถ้ามันน้ำฮับเข้าไปแหมนะมันจะหนักแหมเท่านึงอ่ะ
ครับเลย สำหรับมุกหน้าหกครับแปด
ใช่
ถ้าแปด
ใช่
อันนี้แผ่นหนึ่งหนักกี่กิโลครับอาจารย์
นี่โลกว่า แผ่นหนึ่ง
คงคงคงเกือบสองโลอ่ะนะเผื่อ
ครับ
อืม
ถ้าน้ำหนักมีน้ำเพิ่มมา โดยอัตราส่วนมันจะเพิ่มมาแหมเท่าหนึ่งเลย
อืม
อ่ามันจะเป็นอย่างนั้น
แผ่นหนึ่งนะครับ นี่คือแผ่นหนึ่ง
นี่ฮะเดี๋ยวเขาก็ต้องไปหากันนำกรรม มันแน่ใจว่าอาจจะมีการการเปลี่ยนมาแล้วยุคหนึ่งนะเพราะว่าดูแลสภาพมันยังดีเกินกว่าที่มันจะผ่านมา
อ๋อนี่มันอยู่ด้านในครับ
กะ
ตอนนี้มันอยู่ด้านในมันอยู่ลุ่ม
โอ้อัน
แผ่นใหม่
อ๋อ
นี้คือตัวด้านในเนาะ
นี่อยู่ลุ่ม
อันนี้คือตัวด้านใน
ครับ
ลุงใช้ประมาณการว่าถูกเปลี่ยนมาก่อนหรือว่ามันมันมันน่าจะตั้งแต่ของเดิมก่อน
มันมันมีมันมีเป็นบางบางแผ่นอ่ะที่จะเปลี่ยนเพราะเพราะน้ำมันกัดบน
อ่า ที่ซ่อม
อ๋อ
มันทะลุอ่ะ
เอาแสดงว่าการทำงานของเพื่อนเนี่ยต้องพิเศษมากเนาะเพราะว่าปู่นั่นหมายว่าเพราะเงินหลังนี้โอกาสสูงเลยว่า
ครับ ปูนรุ่นเก่าเหรอ
ก็อยู่กับตัวเพื่อนเองในรุ่นของทวดเพื่อนเองเนี่ยมันก็เกือบร้อยอะ
ครับ
แล้วดูเงินหลังนี้มันน่าจะมีมาก่อนอะ
ครับ
ผมว่าเรื่องเกินร้อยนี่ปกตินะ พิเศษเนาะเพราะว่ามันเป็นใกล้น้ำทะเลกับน้ำก่อยเนาะมันมันไม้มันนี่กับแข็ง
ครับ
มันปนเรื่องปวกเนาะแต่มันมีแมงบางอย่างที่ทำให้ไม้พวกเนาะ
ครับ
อันนี้คือน่าจะเกินร้อยแน่นอน
ครับเกินแน่ครับเกินแน่
เกินร้อยแน่นอนนะ เพราะ
อืม
ดูไม้ก็รู้แล้วนะ
ฉะนั้น เพราะฉะนั้น ได้ว่าเป็นเวลาดีเพราะว่าก่อนหน้าที่ตั้งเขาจะมาเจอเนี่ย ก็จะจะมีการรื้อและจะตุ๊บขว้างหมดนี่จะเป็นเรื่องที่น่าเสียดายและไปหาใหม่นี่เรื่องใหญ่เลย ก็จะเห็นว่าอย่างวันแรกพวกค่อยๆรื้อทีละแผ่นนะนี่ยังคิดลำบากเลยจะย้ายกันอย่างไรคนเอาไปซ้ำเนี่ยก็ค่อยๆกองไปกันคิดไว้อย่างไรครับ
พี่หนามมันเอา มันเอายางรถมาไง
ยางรถเนาะ
ยางรถใหญ่แล้วรถสิบล้อ
อ่ายางรถถูกต้องถูกต้อง
ครับเราเอาแผ่นเข้าวาง
ถูกต้องนี่เป็นเป็นความคิดที่ดีเนาะแล้วให้มัน
สองตัว เอาวางวางบนแล้วก็
ไม้กระดาน
ลอยไปเนาะ
แล้วก็ไว้กระดาน
วางบนไม้
อ่า
วางแล้ว
กระดาน
อ่าอ่า
ดึง
บนแล้วก็
ไม่ดานบนแล้วดึง
เชือกดึง
แล้วเอาแผ่นเอาแผ่น
ลากไปเลย เหมือนเรือเนาะ
วางนะครับ
เหมือนแปเนาะ
ครับเป็นแปรครับเป็นแปร
เออเป็นแปเออถูกต้องถูกต้องอันนี้
ทำเหมือนแปลเลย
อันนี้เขา เขามาห่วมห้ามพูดมันยาวเนาะไม่ใครมีเนาะเป็นความที่ถูกตะ
ครับ ว่าจังหวะน้ำมันนะ
แต่ว่าน้ำขึ้นหรอ
ถ้าน้ำแห้งก่อน
แต่ต้องรอจังหวะน้ำอ่ะ
ถ้าน้ำแห้งก็ขนไม้อย่างเดียว
เหมือนเขาเป็นละอ่อนเนาะที่แบบลอยคอแล้วเนี่ยเป็นแปรเนาะนึกออกไหมเออไอเดียดีไหม
อืม ใช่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 
โอเคนะอย่ารู้สึกว่ามันกระหนาตัวแล้วก็คนไล่คนสบายมากเนาะ
สบายมากครับ
และเป็นแนวทางที่อู้
ไปต่อครับ